อ่ะสวัสดีครับ เอา นอนเยียบเอ้ย โอ้ <laughs> โอ้ทางหนืดครับหนืดมากครับ โอ้รถน้องนนท์ครับเออเดี๋ยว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 นนท์เดี๋ยว หน้าไหม บ้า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 เทเลย ราดราดเลย แห้งไหมนอดินนี่ ไม่ใช่แห้งแต่ข้างบนบ่ มันเหนียวมันปลิ้นครับยกเยอะยกเยอะยกเยอะ พอราดไปราดไปเริ่ม ราดไปเลยราดไปเลย ราดไปราดไป เฮ้ยเฮ้ยราดไปราดไป ไปเลย เอ้ย
รถมันไปไหน
ฮะ
รถมันไปไหน
ไปไหน
ไอ้เต้ม
อ๋อเอาไปเชื่อมบางฝุ่น ไอ้เต้มขับบ่ เต้มขับ โอ้เปียกด้วยนี่ วางสนุกอีกแล้วครับ ท่านผู้ชม ดันยากหน่อยแบบนี้ ดินเหนียวคัก โอ้หัวตาเราเต็มๆเลยเหรอ โอ้ โอ้
แต่ตัวแต่มันไอ้นี่แหละมันจะซึมลงตรงนี้แหละระวังตรงนี้ด้วย
อ๋อ
มันมันมันจะไหลซึมลงตรงนี้นี่
อ๋อมันไหลไปนู่นบ่
มันไม่มันไม่ลงท่อหรอกเพราะว่ามันคนละส่วนกันแล้ว อันนี้มันจะไหลลงตรงท่อที่ผมทุบทิ้งอ่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อไอ้ท่อพักนั่นน่ะ
อ่าใช่ เนี่ยมันจะแฉะได้มันจะ เนี่ยให้เขาเอาดินแห้งรีบรีบใส่ดินแห้งแล้วตรงนี้ บอกเขารีบใส่ดินแห้ง
ครับ น้ำแตกมาจากไหนไม่รู้ เดี๋ยวไปบอกเปิ้ลก่อนไปเท บ้านข้างหน้านู้น ไปเทที่เทเมื่อวานครับ โอ้ จ้าบอลมิเซล บอลตราหน่อย โอ้ยเย็นดี อยู่ข้างนอกร้อนมากเลย อ๋อมีเด็กหรือเปล่าเนี่ย จ้าเอ๋ ว้า เปิ้ลอายุเท่าไหร่แล้ว
สามสิบเก้า
สามสิบเก้าโอ้ ไปที่นี่บ่ ซอยนี่บ่ สามสิบเก้าเนี่ยน่าจะเป็นพี่ผม สี่ปี เกิดสองอะไร
สองสี่
สองสี่ สองสี่ สองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปด สี่ปี พี่ผมสี่ปี ไหนที่ตรงไหน อ๋อนี่ป่ะ โอ้เข้าได้บ่ล่ะ มาหนีอีกเด้อ นิ่มมากเลยครับเมก้านี่ โอ้พวงมาลัยเบาวิวเลยเว้ย อ๋อฮอฮอ เลื่อนเลื่อนเลื่อน โอ้ น่า ได้
ไอ้ไอ้ครีมมาวางเ
เอา เอาลื่นลื่นลื่น อู้
คอยลงไปนะ
โอ้ แอล สี่ห้า เนี่ยดันดินดีจริงๆครับ ว่ารอบมันได้ไหม เอ เอาใครโทรมา
สองคันไป
เทเทตรงนี้เทล้างมือก่อนเนาะ
โอ้
เออที่ทีละคันสองคันก็ดันแป๊บเดียวแหละดันลงลง
เงี้ยแต่รถคันนี้มันดันดีเนาะ
ยะมันจะออนเลยนะ ยะ
ดันดีกว่ายันมาดิ
เอ
ไอ้เออยันมาก
อ
รอบมันได้ป่ะ
แรง
รอบได้แต่มันรถมันหนักไง
อืม อืม
หนักแต่ว่ามันไปเลย
มันรถมันหนัก
หนักมันไปของมันเรื่อยๆกันแหละแต่ว่าเขาไม่ทันใจหรอก
อืม มันดันอึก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 เลย
ไม่ทันใจวัยรุ่นหรอก
แต่มันไม่คล่องเหมือนยันมาเนาะ
มันไอ้นั่น
เรื่องคล่อง
มันเบาวิววูบวูบวูบอยู่
อืม
กันมาน่ะ
ยันมาดันเนี่ยสกุยเนาะ
แต่ว่าหาอะไรเด้อแพงกว่าสองเท่าอะ
เออจริงแหละ
น้อมเต้นนะยายเรื่องอะไรยันมาเนี่ยอู้
แพง แพงจริง
อะไรของอะไรของแก
เอ้า ก็ผมไปซื้อลูกหมากมาน่ะ
ถ้าจะได้งาน
พันเก้าสิบบาท
จะได้งานตามละอี พันเก้าสิบจับหัวจบ พอพูดใจห้าร้อยสี่ร้อยห้าร้อย
บ่ โอ้พันเก้าสิบบาทโอ้
โอ
โอ้้
ไอ้ติ๊งบ้านหลับไม่หลับบุญ
เออ แพงจริงเลย แต่ว่ามันทนดิ
ทนกับแม่นอยู่เออ
มันทนครับมันใช้ได้นานอยู่ของของเทมันใช้ได้นาน
ของแท้แม่นอยู่ถ้าไม่
แต่ถ้าของเทียมอ่ะสามร้อยห้าสิบผมซื้อมาใส่น่ะ
อ๋อแต่ไม่ทน
หืมบางทีไม่หอดเดือนซ้ำขึ้นกองดินนี่กองดินใหญ่ๆนี่ขาดปุ๊ดเลย
แม่น
ชนะแต่ซื้อหรอก
มันเล็กคนละอย่างกัน
ครับเหล็กมันคนละอย่าง ของเขามันแพงแต่มันทน โอ้เทียงเลยตัวนี้แม่งเขาจอดกินเขาหรือเปล่า
อ๋อ ที่เลย
เที่ยงอีกแล้ว
เต็มบ้านกาเธอฟังเสียง เต็มบ้านมาทิว
แป๊บเดียวเที่ยงแป๊บเดียวเที่ยง
กินพอแล้วเอาไว้กินอีก
คือบทมไปนู่นเลยนั่นน่ะป้า ของใครนั่นน่ะ
ไปถึงไหนส่งไปถึงไหน
นู่น ที่ใครว่างๆนั่นนะ
ที่พี่สาวนี่แหละบ้านหลังนี้แหละ
บอกเขาไปอยู่ไหน
อยู่ระยอง
โอ้ยพากันเฮ็ด
ทำงาน
ทำให้ติดรถแต่เรื่องนี้
บ้าน
เห็นบ้านให้แต่ปลวกกิน
ติด
พากันเฮ็ดบ้านเสร็จก็อยู่ไปอยู่แต่กรุงเทพอยู่ระยองแหละ
แกอยู่
ตอนไหนเราจากที่ใดมาอยู่เนาะ
จาก
เออ
ลูกเรียนจบนั่นแหละ
ให้ลูกแหละทำเพื่อเพื่อลูก
เออ ส่วนมากก็ไปอยู่ไปทำงานเนาะอยู่บ้านเราไม่มีงานเนาะ
มีงานมีแต่หนี
นั่นเอง บ้านเรามีงานเนาะ
มีงานมาวิ่งแล้วก็เปิดให้เอาหนีก็พากันเอาหนีก็ติดหนีอยู่นั่น
เออ
แน่นอน
แน่นอนเลยไปทำงานก็ไม่มีหนีได้แต่พ่อกิน
อืม สานุขิมก๊อบบ่สาธุ
ตานุ่งกองตา
คอนเทนนี้ดิ
คุณตะเทียน
ตีตา
นี่สระแต่
ของตานู่นนะตรงข้ามมันของตา
ตรงสวนมันนี่
ของโค้งนี่นะ
เออตรงสวนมันนี่
ของนี่ของลุงเทียน
นี่โอ้ถามแกไป
เต็มทมหาแกเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรปะ
ถมเลย ไปปลูกมันเลย
หาบนทมซะ
ตามกับสระเลย ตา
ผมตากดี
นี่ซะโดน
ฮะ
นะ
สมสะตรงนั้นบ่
ทมคุณสร้างไปทำไมเลี้ยงปลาก็ไม่ได้เลี้ยง น้ำก็ไม่เห็นได้ใช้ เพื่ออะไรทุก
ผมก็เลย
สะยาย
ผมว่าเดี๋ยวจะให้ราคาพิเศษ
เออ
มีราคาด้วย
อืมให้
ให้เด
แม่เด้งหัวตาทมเยอะนะ
ไหนสระไหน
นี่
นี่นี่
เออเอาไว้ทำไม
พอยตรงเงี้ยมาเดี๋ยว
ต้องถามยาย
ถามไป
จะให้ลดราคาพิเศษให้
ขุดไว้ทำไมหรอก
อ๋อเองโทมนี่ต้องต้องพาต้องจ่ายด้วยใช่ไหม
โน
ยายมากไม่มีประโยชน์เลยไม่ใช่นาจะได้สูบกันได้
ต้องดูเจงสันนองถอยตรง
อืม ถมเลยงั้น เอาน้ำมะนาวหรืออะไรนั่นน่ะ ฮะ
มะกรูด
กรูด
มะกรูดบ่โอ้ นึกว่ามะนาวเว้ย
นู่นมะนาวอยู่นู่น
ออกอย่างหลายเลยนะ
มะกรูด
มากูดเงี้ยอะไรเยอะแยะหน่วย
โอ
อย่างหนึ่งก็มีคนมาซื้อตอนไม่มีลูก
้
เออโยกกับบ้านร่วงเต็มมาเลยแค่ต้น
อืมหรือตอน
พูดนะ
เริ่มตุ้ยเนี้ยมาเริ่ม
เต็มเลย
คนอันกี่เลขตัวละมัดนะกี่มันแพร่นะพูดเรื่องไม่
อ่ะท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็
เลข
เยอะกี่โยมาน้องเด้อกี่โย
ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
เอาเลขตัว
เราน่าจะพักกินข้าวครับ
ละเนาะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
แต่เมื่อหกไว้แพร่อะไรเงี้ยดิ